ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันว่าได้ตัดผม หรือว่าได้ดัดผมตัวเอง แปลกไปจากเดิม เพิ่นว่าสิหมดเคราะห์ หมดโศก โรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าอาจมีโชคเล็กๆน้อยๆในการเสี่ยง เลขนำโชค 39 34 35 37 79 78 72 71